วันนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เป็นวันที่ฟางเส้นสุดท้ายของ Killer ขาด และเขาก็ได้ลงมือฆ่า พ่อแม่ของตัวเอง
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world.
โอเคสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วนะครับกับ GtaV Series Roleplay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเมือง What City นะ ตอนนี้คือต้องรอคนที่เขาแจกของคนเริ่มต้นก่อนนะ คือเราจะมาโผล่ตรงหน้าสอนอนะครับ เชี่ยไม่นึกไม่ฝันว่าจะไม่ได้อยู่ใน What City ได้เนี่ย เห็นเขาว่าต้องรอ คนที่เขาจะให้ของอะมาตรงนี้ นี่ผมก็มาสไตล์ยีนๆเหมือนเดิมเลย ดูดิ ไปรุ่นตรงไหนวะเนี่ยแม่งดู 90 มากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยเปลี่ยนกันตอนหลังถ้าเกิดมันไม่ค่อยชินตานะ แต่ผมชินกับตอนที่มันมีกระเป๋ามากกว่า เห็นด้วยปะ ก็วันนี้เราอยู่กับโลของ Killer นะครับ คือแต่งตัวเหมือนเควินเลย นะ เหมือนกันหมดเลย คือด้วยตัวของ Killer เนี่ยผมได้เพิ่มเติม story จากของเควินมาเนาะ คือเติมของเควินมาแบบ story หลายๆอย่าง ก็เติมต่อเติมมาเดี๋ยว ไว้เดี๋ยวเรารอรับของเสร็จแล้วเราไปทำงานเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่อง story ของเจ้าตัว Killer คือไม่เคยเล่าตัวอื่นเลยนะ แต่ว่า EP 1ของวอตผมก็ไม่รู้จะทำอะไรทำงานมันก็น่าเบื่อไปหมดไง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่อง role ของเจ้านี่ อันนี้คุณตำรวจใช่ไหม โอ้คามาโช ตอนนี้เรายังไม่มีโทรศัพท์นะครับ ไม่มีเลยเลยนะ
มีใครมีรถบ้างไหมคะ ไปส่งร้านรถหน่อยได้ไหม
ลองถามคุณตำรวจนะครับ
แล้วไม่ยืนทำอะไรกันแถวนี้เยอะแยะ
ยืมพี่ก่อนได้ไหมอะผมมาคืน
ตำรวจขา
ไม่มีเลยครับ
ไปส่งร้านรถหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
พี่หมวยมาผมคืนพี่ไง
ได้ครับ
จะไปซื้อรถหน่อยอุ้ย
ผมไม่มีตังค์เหมือน
ตามผมมาเลย
เอาไฟฟ้าหมด
ผมก็ไม่มีตังค์เลย
ผมจะทำงานอะผมไม่มีตังค์อะ
คุณตำรวจครับ
ก็ไม่มีตังค์ ครับมีอยู่2,000ที่ตอนเนี้ย
คุณตำรวจ
อ่ะขอยืมหน่อย 2,000นะ2,000
ว่าไงครับ
ที่ว่ารับของได้ตรงไหนเหรอครับ
เนี่ยครับตรงนี้เลยครับแต่รอคนให้ของมาก่อนครับ
อ๋อ รอคุณลองมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ตำรวจพี่ตำรวจชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อวิตามิลครับ
ไม่เมื่อยกันเหรอครับ
เมื่อยครับ อยากนั่งอยู่
เห็นทีมอย่างนี้นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเล่าโลอดีตให้ฟัง กันตอนหลัง เดี๋ยวได้ของก่อนแล้วไปทำงานจะเล่าให้ฟัง <laughs> ผมเห็นไดโนแขนขาดอะดูดิ <laughs> ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นสายตาโอซีไม่เกี่ยว <laughs> ไดโนแขนขาด นั่งของกองกัน
อันนี้เฮามานั่งอยู่นี่นี่เฮาจะ อยากเข้าตายกันนี่ครับนี่
บาน่าถึงตายครับได้สลบครับ
กลัวหิวข้าวตุย
กลัวอย่างกันนะครับ
ไปทำอย่างอื่นดีไหม
ทำอะไรดีครับ
เฮ็ดหยังอะครับ
ไม่รู้จะ ไปหารถจากไหนอะครับ
เราขอติดคุณตำรวจไปเที่ยวไหม
เฮามีตังค์อยู่700นี่ <laughs> เฮาอยากได้ของครับนี่
แม่ครับมี700
ต้องรวมกันหรือเปล่าครับ
เพราะว่า
ไม่รู้
เพราะว่าเฮาต้องรวมตังค์กันสองคนไป
แล้วก็ซื้อรถ
ถีบไปปั่น
ซื้อรถถีบ
ทำไมเป็นอะไรร้อนนะ
คุณตำรวจว่าอะไรไงนะครับ
ผมไม่เชื่อตำรวจทำไมเป็นอะไร
เขาเป็นคุณหมอ
ก็เหรอ
เขาเป็นคุณหมอค่ะ
ทำไมตำรวจกับหมอนี่เหมือนกันเลย
เขามีถุงมือไงดูที่
อ๋อดูที่ถึงมือ
ใช่ใช่
คุณหมอว่าอะไรนะครับ
เอ๊ะทำไมเป็นอะไรร้อนนะ
น้องไม่รู้
ไอ้ด้วยนะไอ้โล้นด้วยนะ
ไม่มีแอดมินอยู่
น่าจะใช่มั้งคะเมื่อกี้คุณตำรวจบอกว่าน่าจะ เข้ามาตอนสายๆค่ะ
ใช่
ก็เลยกะว่าจะชวนพวกเขาไปทำอะไรแต่ว่าไม่มีตังค์ เดินไหมคะเราเดินกันไหม
ไปเดินเล่นไหมเดินเล่นไหมเป็นกลุ่มเนี่ย
ค่ะเราไปเดิน
ไปที่แรกไปแลนด์มาร์ค
ได้ครับ
แดงไหมครับ
นี่ในตัวมีเงินกันอยู่ไม่ใช่หรอ
ผมมี700ครับ
700ค่ะ
นี่ไง BMX คนละคัน
ได้เหรอ
แล้ว
BMX คันเท่าไหร่ครับ
คันละไม่กี่ร้อยเอง
เอาไหม
เราไปร้านรถ
คุณหมอช่วยพาไปหน่อยได้ไหมคะ
คุณหมอว่างก็ครับถ้าคุณหมอว่างช่วยพาไปก่อนได้ก่อนครับ
พาไปได้ครับแต่ว่า หลายรอบเลยนะ
ได้ทีละ8 คน
ไม่
ไปทีละ4ค่ะ รถนั่งได้แค่4 คนไม่ใช่หรอ
โอ้โห คันนี้หมอ
มันดังไหนจะคนครับ
เฮาเดินไปกันบอใกล้ๆนี่มาได้รู้
เดี๋ยวหมอสองรอบให้นะ
หมอว่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ขอบคุณจะนะครับหมอ
ครับไป
ไปก่อนเลย
นานาไปก่อนก็ได้ค่ะ
ไปสิไปก่อนเลยครับ
เดี๋ยวผมรอไปกับไดโนก็ได้
ได้ครับ
จุดที่ไปก็ได้ค่ะ
เอาแบกกันไปแล้วนั่น
เอ้า ไปหมดแล้ว
<laughs> ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเราไปเซตสุดท้ายก็ได้
ใช่
แต่จะต้องอุ้มมีคนหนึ่งว่าครับ
หมอเขาแบกไปนะ
หมอเขาอุ้มคนนึง
หมอแบกไป
เป็นหนักเนาะ
นั่นแหละหมอแข็งแรงจัด
ให้หมอเขาต้องแข็งแรงอยู่แล้ว
รถหมอนึกว่ารถครอบครัว
แข่งไหม
จะวัดเหรอ
วัดเหรอ
จะวัดเหรอ
โอ้โห
เราต้อง
ต่อให้ไปก่อนเลย มีจอดรอด้วย คนเยอะมาก
นะครับ
ไม่มาจอดกองกองกันไว้แล้ว นี่ก็ยังล็อกไม่ได้อยู่คนเดียว
กดทำมือเป็นรูปตัว L
ทำแล้วไม่ได้
ไม่ได้หรอมันต้องมันกุญแจสี ทำมือเป็นรูปตัว K ก่อนแล้วก็ทำมือเป็นรูปตัว L นะ
หมายถึงว่าอยู่บนรถด้วยนะ
ไม่ก็อยู่ข้างนอกรถก็ได้อยู่ในรถก็ได้
เนี่ยทำแล้วมันไม่ขึ้นนะดูดิ
มันมีอะไรขึ้นทางขวามือบนไหม
มีมันบอกว่าสามารถมีกุญแจได้แค่คันละหนึ่งดอก
อ่ะแสดงว่าดึงมาแล้ว
ใช่ไงแต่มันใช้ไม่ได้
ต้องทำมือเป็นรูปตัว L ตัว L
เนี่ยทำละ
อ้าวน่าสงสารจัง ก็อาจจะ
เดี๋ยวตมรอบหน้าแหละใช่
น่าจะมาครับ เราทำงานกันไหม
ทำอยู่แล้วแหละ
ไม่มีอะไรจะบอก เอาเรามีอะไรจะบอกอะ
ฮะ
เรามีอะไรจะบอก
อะไร
เราชื่อนานานะ <laughs>
ชื่อ Killer ครับเรียกคิวก็ได้
โอเคค่ะ Killer
ใช่
ไปทำงานกันแล้วเราจะทำไงอะ
น่าจะเดินเข้าไปข้างในก่อนอะ เฮ้ยเขาถือกระเป๋ากันเต็มเลย
เขาจะไปขายประกันหรือเปล่า
โอ้โห มาจีเหล็กไปขายประกัน
ทำไมคนเยอะ
คนเยอะมาก
ทำไมน้องคีไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ขาขาว
ลองเข้ามาใกล้ๆดู
ได้ปะ
แป๊บนึงนะทำไมเขาจะไปขายประกันกันหมดเลยเหรอ
นี่เอากระเป๋ามาบังตาเหรอครับ
ใช่ครับมันแสบตาหน่อยสว่างเกิน
ไม่ได้อ่ะ
ถีบไม่ได้หรอ
ขาว
เต็มยัง
ไม่รู้ รอพี่เขามาก่อน
ว่าไงนั่นนะ
เดี๋ยวนานาต้องไปทำธุระต่างประเทศก่อนอ่ะ
โอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวไปเจอกันครับ
โอเคค่ะ
เรียกคิวก็ได้ทีหลังผมบอกคนอื่นชื่อคิวดีกว่าทำไม Killer มันดูชื่อเบียวๆอย่างวะ <laughs> Killer นี่แหละ Killer ก็ไวนะ โอเคไหนๆก็ ถึงทำงานแล้วเนาะแต่ว่าถึงจะไม่มีตังค์ก็เถอะ ตัวละครนี้ชื่อว่า เราเป็นภาษาของ Killer เลยดีกว่า สวัสดีครับผมชื่อ Killer นะครับ อายุ 16 ปี เห็นผมนิ่งๆอย่างนี้นะครับสุภาพอย่างนี้จริงๆแล้วผมเป็นคนอำมหิตนะ เมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่เด็กนะครับผม อยู่ในครอบครัวที่ดีมาก ดีตรงไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันคุณพ่อนะครับเป็นคนที่ ติดเหล้าเนาะ ส่วนคุณแม่เนี่ยก็เป็นคนที่โดนคุณพ่อทำร้ายตลอดแต่ว่า เขาก็มักจะมาลงที่ตัว Killer เมื่อก่อนนะครับ Killer ชื่อว่า จริงๆแล้ว Killer ชื่อว่าคิว แต่มันมีเรื่องที่น่าเศร้าอยู่นะครับ Killer เคยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง Killer ไม่อยากเอ่ยชื่อเขาเพราะว่า อยากให้เขาไปอยู่สงบสุข
อะไรวะเขียว
เราอย่าพูดถึงเขาเลยดีกว่า ก็คือว่า เพื่อนของ Killer คนนี้เขาเป็นคนที่ชอบการผจญภัยมากแต่ว่า
ใครมีข้าวแบ่งขายไหมครับสักจาน
เขา เป็นโรคครับเขามีโรคประจำตัว
มีใครแบ่งข้าวขายสักจานครับ
เดี๋ยวผมขอไปจากตรงนี้ก่อน เพื่อนของ Killer เนี่ยขอเรียกว่าเควินแล้วกัน
เออกูมี20 โลกูได้
ไอ
ครับผม
ได้ต่อใดละ
ผมมี30กว่าอันนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงยังวะ
ยังวะ
เฮ้ยเสียงอย่างดังเลย
ไอ้เหี้ยตกใจ เอ้า คืออย่างนี้พ่อของ Killer ครับเป็นคน ชาวต่างชาติเนาะเป็น คือ Killer เป็นลูกครึ่งนะครับ คุณพ่อเป็นชาวอเมริกันส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นคนไทยนี่แหละเป็นคนเหนือ Killer ก็เลยพูดภาษาเหนือได้นิดนึงแต่ว่าด้วยสมัยก่อนตอนที่ Killer ยังไม่หนีออกจากบ้านเนี่ย คุณพ่อดื่มหนักมาก นะครับ Killer ก็เลยไม่คุยกับคุณพ่อ ส่วนมากจะคุยกับคุณแม่แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันขนาดนั้น ส่วนคือจะโดนคุณแม่ทารุณตลอดโดนด่าโดนว่า
พี่ชายได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใครสั่งข้าวครับ
18อยู่เลย
ใครสั่งข้าวครับใครสั่งข้าวครับ
มันกดไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่
แล้วคนสั่งข้าวอยู่ไหน
ไปเลยก็ได้ ไปเลยก็ได้พี่ชายไป
แป๊บนึง
มันไม่มีให้กดแล้วนะ
มันมีบางอันที่ผมเผลอโดนออกมากันไง
อ๋อ
ถ้าไม่มีให้กดเราต้องวิ่งวิ่งวนตรงนู้น
อ๋อ
วนรอบใช่ครับ วิ่งไปแบบไกลนิดนึงก็วิ่งกลับมา
เขาไม่รับอ่ะ
พี่ชายต้องวิ่งแล้วพี่ชาย
เมื่อกี้เราถึงไหนนะ พูดถึง character อะคือตัว เจ้า Killer มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งใช่ปะ คืองี้ เป็นเพื่อนรักกันแล้วแบบ Killer อยู่ในครอบครัวที่แบบเหมือนแตกแยกหน่อยครอบครัวขาดความอบอุ่น แต่ว่า เจ้าเพื่อนเนี่ยเพื่อนของเนี่ยเรียกว่าไอ้เควินแล้วกันเนาะ เฮ้ เป็นแค่ชื่อนะไม่ได้เป็นตัวเควินจริงคือ เควินเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของ เจ้า Killer แล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยคือ เขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันพากันไปอะไรเงี้ย เควินเนี่ยมีครอบครัวที่ตรงข้ามกับ Killer เลยก็คือแบบครอบครัวดี support ทุกอย่างที่อยากให้เป็นอะไรเงี้ย <laughs> เดินไม่ได้ สงสาร แล้วก็คือ อยู่มาวันนึงเนี่ยเพื่อนเขาก็ได้เสียชีวิตลง
ว่าไงพี่
คือเพื่อนคนนี้เป็นคนที่ทำให้เขา ได้
เดี๋ยวผมไปถ่ายอยู่มองจักรยานเลย
อ่ะฮะ
ครับ
คือเพื่อนเขาเสียชีวิตลงเป็นเพื่อนคนเดียวและคนที่รักมากที่สุด ได้จากไปนะครับ ตัว Killer เนี่ย คืออยากจะไปงานศพเพื่อนมากแต่ว่า ด้วยความพ่อแม่ก็ไม่ให้ไป มีความแตกแยกกันทุกอย่าง ฟางเส้นสุดท้ายนั้น ได้ขาดลงครับ คือผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนของ Killer เนี่ยเป็นคนที่ชอบการผจญภัยการพบเจออะไรใหม่ๆ Killer ก็ติดมาจากเพื่อนเขาเหมือนกัน โดยที่เจ้าตัวก็ไม่รู้ตัวเลยนะครับ วันนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เป็นวันที่ฟางเส้นสุดท้ายของ Killer ขาด และเขาก็ได้ลงมือฆ่า พ่อแม่ของตัวเอง จากวันนั้นมาครับเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อจาก กางเกงกูทำไมเป็นงี้เนี่ย
ครับผม
ไอหันเตียวผมเป็นจะได้
เป็นสีดำอะครับ
มันตั้งหลังมันรุดอ่ะ
มันรุดนะครับ
โอเคโอเค ผมว่าอยู่ในเมืองนี้เป้าหมายอย่างหนึ่งของ Killer กูจะพูดให้ได้ทุกภาษา ภาษาใต้ภาษาอีสานถ้ามันมีนะ กูจะพูดให้หมด นอกเรื่องนอกเรื่องโอเค ไป
มันโพหมองไหนอะ
ฮะ
มันโพเล็กบ่
ยังได้เต็มยังอ่ะ
ผมมันได้58อะ
มันตัน58หรอ
บ่หัวมัน
มันมีน้ำหนักอยู่อะ
แมนผม29โลจุดหนึ่งอะ
นี่เก็บได้อีกนิดนึงเดี๋ยวขอวนก่อน
ผมว่าแล้วมันเก็บได้เทื่อนึงแล้วนึงแล้วก็บ่ได้เลย
จักรยานพี่คันไหนวะ
อ๋อ
เดี๋ยวจักรยานพี่ไปไหนแล้ววะ
เอาผมตัวนี้ ของอายตัวไหนอะ ขึ้นเบิ้ง
โอเคเราถึงไหนแล้วนะคือเพื่อนเขาตายใช่ป่ะเขาก็เลยลงมือฆ่าพ่อแม่ อ่ะแล้วทีนี้ เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Killer จาก IQ เปลี่ยนเป็น Killer เรียกตัวเองว่า Killer มาโดยตลอด และเขาก็ตั้งปณิธานว่า เขาจะ บันทึกทุกอย่างไว้ ว่าเรื่องราวที่เพื่อนเพื่อนเขาเนี่ยอยากจะรู้แต่ให้รู้ว่าเขาเนี่ยไปผจญภัยอะไรมาบ้าง เก็บไว้ถ้าเกิดว่าอนาคต ไม่สิเก็บไว้เหมือนว่าเก็บไว้ให้เพื่อนของเขาดูถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว ก็ตาม เป็นเหตุผลที่เขาต้องพก GoPro ติดตัวตลอดเวลา แง่ ไอ้เหี้ย คืออยากเล่ามากแต่ว่าตอนสอบเขาบอกว่าไม่เอาอะ story ไม่อยากฟัง งอนตอนนั้นคือ stun ไปสักพักหนึ่งเลยอะ ไอ้เหี้ยกูคือรู้ไหม story เนี่ยแต่งมาครึ่งเดือนแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเยอะมาก คือจาก story ของเจ้าเควินนะคือแบบแค่ชอบการผจญภัยเฉยใช่ป่ะ มึงดูอันนี้กูแต่งเติมมาโคตรเยอะ ปมในใจหลายๆอย่าง คือกลายเป็นว่าผมผ่านข้อสอบที่เป็นกฎ โลผมก็เลยไม่แน่ชัดตอนเนี้ย เอาง่ายๆก็เล่นให้เป็นตัวของผมมากที่สุดแล้วกัน ที่ 51ก็ พูดถึงนิสัยของ killer ก่อนนิสัยของผมนะครับคือ จะเป็นคนที่นิ่งๆก่อนนะ นิ่งๆหน่อย เนี่ยเป็นคนสุภาพอย่างนี้แหละแต่ว่า อย่าให้ผมได้อยู่ในโหมดโหดนะครับ ผมจะมีความอำมหิตอยู่ในตัว ผมจะไม่ให้คุณตายยังไงแต่ เราจะทรมานคุณ จนกว่าคุณจะขาดใจตาย แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้มันออกมาง่ายๆหรอก จริงๆถ้าเกิดเหตุผล OC กูขี้เกียจทำโลนั้น ก็เป้าหมายของผมนะครับคือการที่ผมจะพูดได้ทุกภาษาเลยนะ ผมจะพูดตั้งแต่ภาษาเหนืออีสานใต้ ภาษาอังกฤษก็น่าจะมีคนพูดภาษาอังกฤษอยู่เราค่อยไปพูด speak English กับเขา You are overweight โอเคได้59อัน พี่ชายครับ พี่ชาย
ครับผม
มันเก็บแล้วไปไหนต่อ
เอาไปโพลครับ
โพตรงไหนอะ
ไอ้รถเหลืองอะครับ ในแผนที่ครับ เห็นไหม
ที่มันเขียนว่า My Melting เหรอครับ รถเหลืองไหนอีกวะ กลาดพาว
ฮัลโหลว่าไงตำรวจค่ะ
ลักซูรี่ ที่เป็นเหมือน ที่มันเป็นเขียนว่า Mind Melting ใช่ไหมพี่ อยู่ขวาล่างใช่ปะ ไม่ พี่ชาย
ครับผม
ไอ้ตรงขวาล่างใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
พี่ชายแล้วเอาไปทำอะไรต่อถ้าโพเสร็จแล้วอะ
ขายครับ
ขายตรงไหน
ประกาศขายได้เลยครับเดี๋ยวก็ไอใน
อ๋อ โอเคโอเค
เดี๋ยวก็มีคน ก็ขายอยู่ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่นะพี่ชาย
25 บาทครับ
25ต่ออันใช่ปะ
ใช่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 
ครับผม พี่ได้ข้อมูลมาแล้ว เราต้องไปโพลที่รถเหลืองขวาล่างเลย ตรง Mine Melting อ่ะ แล้วก็เอาไปขายกับคนนี่แหละ
ขึ้นรถผมเนี่ยครับผมบ่ฮู้มากอ่ะ
ฮะ
GPS
บอครับตัวให้ผมมาครับตัวให้ผมมา
ไป
อย่าขับแห้งเลยผมขับบ่ทัน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราต้องไปประกาศขายอันละ25 ดอลลาร์
เราจะไปขายกับไขไอ้ปีเตอร์
เขาก็ต้องประกาศขายครับไอ้เขาต้องมีโทรศัพท์ก่อนอ่ะ
ก็นั่นนะกะก็เฮาบ่มี
เขาต้องไปรอเอาจากเป็นยิงคนลองนั่นก่อนอ่ะ
อ๋อโอเคครับอันเฮาไปโฮก่อน
ลองหมวย เราขับไปด้วยความไวแสงเลยไม่รอละ คือผมหน่วงด้วยนะตอนนี้ ไอ้เหี้ยเจ็บหนัก โอ้ย ชิบหายแล้วตอนเย็น กูคาใจกับเกงตัวเองมาก งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะถือเป็นคลิปการ เปิดตัวให้เจ้า Killer แล้วกันเป็นลูกคนใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP 2 นะครับ เรื่องมาฟาร์มอะไรต่างๆเนาะ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ